เขาก็ยังจะขอกินอยู่นะ
เขาขอกินแล้วก็เนี่ยเวลาถือสลิงเขาเดินตามเลยพวกเนี้ย
ค่ะ ไหนหันหน้ามาหน่อย เนี่ยค่ะเป็นเพศเมียนะ
ใช่ค่ะเพศเมียตัวใหญ่เลย
ค่ะ น่ารักน่ารักน่ารัก
<laughs> เป็นนกแก้วพูดได้ด้วยพูดเก่งมากค่ะใครอยากได้นกแก้วพูดได้คือมองถ้าตัว
อ่า อ่า
pineapple จะพูดแม่จ๋าได้
อ๋อแม่จ๋า
ใช่แล้วถ้าเป็น blue yellow นี่เต้นได้เลยโยกหัวเก่ง
อ๋อ อ๋อสวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่นกบ้านสวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้เป็น blue gold macaw เพศผู้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อายุ2 ปี เชื่องแล้วชื่อตาโจ
อ่า ค่ะ
ถ้าอันนี้ก็ถ้าสนใจจริงๆก็ติดต่อมาได้ค่ะปล่อยอยู่
อ่า ค่ะอันนี้ไม่ได้ ปล่อยเขาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะพอดีว่าเจ้าของเก่าเขาขีบปีกมาหน่อยนึงแต่จริงๆก็คือบินได้
อ๋อ ค่ะ อืม
อันนี้ปล่อยอยู่ 70,000
ตาโจ ค่ะ
ต่อรองได้ค่ะใช่ค่ะต่อรองได้เลย
70,000 ค่ะ อ่า ตาโจ
เชื่องชอบผู้ชายอ่ะเจ้าของเก่าเป็นผู้ชาย
อ่า อ่า <laughs> เราผู้ชาย
อันนี้เป็นสายพันธุ์ green cheek จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นสี pineapple
อ่า
กับ blue yellow
นิ่งเลย
นิ่งอันนี้เป็นนกเชื่องของที่ร้านเลยโชว์นานละ
<laughs> อ๋อ
แต่ว่าคีบปีกไว้ด้วย
อ๋อ
แต่ว่าขึ้นมือได้สอนได้เต้นได้ค่ะ
ค่ะแล้วจำหน่ายไหมคะ
ถ้าสนใจจริงก็ติดต่อมาได้แต่ปาล์มยังไม่ได้ตีราคาเฉย
อ๋อ ค่ะอ๋อแต่เขาเชื่องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเชื่องถ้าแบบคนที่มีเวลาจริงรักเขาจริงไงลองติดต่อมาดู
อ่า ค่ะเชื่องนี่คือยังไงคะ เกาะบ่าได้ไหม
ถ้าพาย ได้ทั้งคู่เลย
อ่า
ได้ทั้งคู่เลยค่ะแล้วก็พูดได้ถ้าตัว
ค่ะ
pineapple จะพูดแม่จ๋าได้
อ๋อแม่จ๋า
ใช่แล้วถ้าเป็น blue yellow นี่เต้นได้เลยโยกหัวเก่ง
อ๋อ อ๋อโอ้หนูตอนนี้ดูหนูตาลายเลย <laughs> ไม่เต้นเลยตอนเนี้ยค่ะ
<laughs> เพิ่งจะขึ้นมาโชว์
อ๋อโยกเต้นได้เลยใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ่า
นกอายุน่าจะประมาณถ้า blue yellow น่าจะเข้า2 ปีละแต่
ค่ะ
ถ้า pineapple ปีกว่า
ค่ะ โอ้ยโอ้ยหลับหลับหลับ
มะพร้าว
โอ้ยหลับอ้วนตุ๊บเลยเราอะ
มะพร้าวจริงๆเขามีคู่แล้วช่วงนี้เขาหง่องขายคู่เขาไป
อ๋อตัวขาวนี่เหรอ
ใช่ใช่ชื่อมะพร้าวเป็นสายพันธุ์
มะพร้าว
cockatiel ค่ะ
อ่า โอ้ยหลับหลับอ้วนเลยเราอะหลับอย่างนั้นอะเชื่องนะเนี่ย
หลับ ขายคู่ไปก็เลยหง่องหน่อย
อ่า
อันนั้นชื่อมะควิดแต่ว่าไม่ได้จำหน่ายค่ะพอดีพี่ที่ร้านเลี้ยงไว้
<laughs> อันนี้ขาวหน่อยไงมะพร้าวไงมะขวิดจะออกสีแบบ <laughs> อย่างเงี้ย
แต่อ้วนก็คือเขาอ้วนอ้วนมาก
โอ้ยตามสีเลยจะไหมลูก <laughs> อ่าอันนี้จะจำหน่ายไหม
ไม่ได้จำหน่ายค่ะสองตัวนี้ไม่ได้จำหน่าย
อ๋อแต่ว่า ก็จะเลี้ยงไว้เป็นนกโชว์ของที่ร้านค่ะแต่เขาพูดได้ไหมฝึกหรือยังอันเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่นะยังไม่ได้ฝึกแต่ว่าถ่ายไอตัวที่ว่าพูดได้อะจำหน่ายไปแล้ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
ตัวคุกกี้นะขายไปแล้ว
อ่าอุ๊ยสังเกตขนตาแบบว่า
ใช่มะพร้าวขนตาสีขาวค่ะสวย
สวยมากเลยค่ะดูขนตา โอ๊ยปกติไม่เคยสังเกตขนาดนี้นะเนี่ยมาเห็นมะพร้าวโอ๊ยขนตาสวยเชียวเราอะ
ใช่ ยังแซวเขาอยู่เลยวันนั้นนะเขาเห็นเขาขนตายาวมาก
ฮะ อ๋อใช่เห็นชัดเลยอะโอ้ยอุ้ยหลับอะหนู
มะพร้าว
มะพร้าวหลับ
อาหารนกดีมีคุณภาพมาแล้วค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมเลิฟเบิร์ด cockatiel และบูมหงหยกค่ะ ท่านใดที่ไปจตุจักรก็สามารถไปซื้อกันได้ค่ะ ส่วนท่านใดไม่ได้ไปจตุจักรสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าแล้วก็มีแนบลิงก์ไว้ให้นะคะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ค่ะ
อันนี้เป็นลูกป้อน forpus ค่ะ
โอ้เยอะเลยนะวันนี้
ใช่ มีสี dilute มีโคบอล
อ๋อ
แล้วก็อันนี้ติด turquoise ด้วย
ค่ะ
ถ้าอันนี้ขายอยู่ตัวละ500ค่ะ
อ่า
forpus
ค่ะ
มีเลิฟเบิร์ด1ตัว
อ่า
เลิฟเบิร์ดตัวละ400
ค่ะขอบไหมอะดูไม่ทันเลย
ไม่ขอบไม่ขอบ
ไม่ขอบตานะ
ใช่ค่ะไม่ขอบ
อ๋อหลบซ่อนตัวไปละค่ะลูกป้อนก็ยังมีเข้ามาเรื่อย
ใช่ยังมีค่ะแค่วันนี้ยังไม่ได้เอาขึ้นมาเลยช่วงนี้
ๆอ๋อเอ๊ะแต่วันนี้พี่เหมือนไม่เห็นซันเนาะ
ใช่ตันหมด
ซันหมดนะราคาประมาณเท่าไหร่ซันตอนนี้ลูกป้อน
ขายไปล่าสุดแค่2,600ค่ะ
2,600
แตะมือเลยก็คือฟาร์มมาส่งเราปุ๊บเราก็ส่งให้ลูกค้าต่อเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel สายขนคุมค่ะป้อนเสริมป้อนอยู่2มื้อ
ค่ะ อ่า
สีเหลืองค่ะ
ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ตัวละ1,000จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็มีคิกสี
ค่ะ
yellow side
อ่า
ขายตัวนี้ขายอยู่3,500ค่ะ
3,500
จ้ะ
ค่ะเชื่องเชื่องกันเลยนะ
ใช่ค่ะเชื่องแล้ว
ค่ะ
เดินหาทุกตัว
อ่า
แต่ต้องคอยป้อนหน่อยเพราะว่าช่วงนี้เขาจะกิน
<laughs> ค่ะ
เยอะหน่อย2มื้อแล้วก็ใส่หัดแท้ได้เลยไซส์นี้
ค่ะ cockatiel ก็ขายตามสีด้วย
ใช่ค่ะก็มีตั้งแต่500 700แล้วก็ถึง1,000ไม่เกิน 1,000แน่นอน
ค่ะ ค่ะ อ่า
อันนี้เป็นลูกป้อนมองนะคะไซส์ขนคุม
อ๋อ อ๋อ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 
สี blue cross
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
<laughs> เป็นนกแก้วพูดได้ด้วยพูดเก่งมากค่ะใครอยากได้นกแก้วพูดได้คือมอง
อ่า อ่า ค่ะ
แต่ว่าราคาก็อยู่ที่สีด้วยอย่างเงี้ยสีเขาสูงขึ้นราคาก็จะแพงขึ้นก็อยู่ที่30,000อันนี้เหลือแต่ตัวเมีย2ตัวเลยเป็นพี่น้องกันค่ะ
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่า ค่ะตัวละ30,000นะเป็นเพศเมีย
ใช่ค่ะต่อรองได้ใช่จ้ะ
ค่ะอาการอะไรคะแบบเนี้ย
หิวข้าว
ไออ๋อหิว
ใช่ขอข้าวกิน
เขากินน่ารักเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาก็จะเป็นเสน่ห์ของเขาเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่มองจะเป็นเสน่ห์ของเขาอย่างนี้เลย
อ๋อไข่ล้านไข่ล้านใส่ทาน
<laughs> อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดขอบตาค่ะ
ค่ะ
นกรุ่นนะยังจับเพศได้ก็ ยังไม่100%มาก
อ๋อยังเช็คไม่100%
ใช่ค่ะยังไม่ 100%มากแต่ว่าจะมีพวก
ค่ะ
opaline เนี่ยหัวเขาจะสวยเข้มตัวละ 500ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในนี้หมายถึงว่า500หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลือกได้ทุกตัวเลย
เลือกได้500นะ ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟไม่ขอบค่ะนกรุ่นเหมือนกัน
ค่ะ
จับเพศไม่ชัวร์เหมือนกันค่ะตัวละ500
อ๋ออันนี้ไม่ขอบนะ
ใช่ค่ะเป็นไม่ขอบตา
ค่ะ อ่าราคาเท่าไหร่นะ
500จ้ะ
อ๋อเท่ากันเลย
เท่ากันจ้ะ
ค่ะ
แต่มาจากช่องโอลิเดี๋ยวหนูลดให้เหลือคู่ละ900
โอ้เป็น อ๋อแจ้งมาจากช่องเดี๋ยวทางน้องปาล์มก็จะลดให้เหลือคู่ละ 900
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่จ้ะ
ของน้องปาล์มเองก็จัดส่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะค่ะ
ทุกจังหวัดเลยค่ะแจ้งได้เลยอยู่จังหวัดอะไรอย่าปามจะส่งให้
ค่ะรายละเอียดการส่งค่าขนส่งแต่ละที่เนี่ยจะไม่เท่ากันนะค่าขนส่งก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้
ไม่เท่ากันใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดขอบกับไม่ขอบนกรุ่นค่ะ
ค่ะ
ตัวขอบตาจะเป็นพวกหัวดำจริงๆถ้าสีมันเต็มมันจะสวยแต่ว่าแม่
อ๋อ
เป็นพี่น้องกัน3ตัวเลยเขาไม่ยอมลงจากรังอ่ะแล้วแม่เขาจะไข่แล้วเงี้ย
อ๋อ ก็จะเป็นบางคู่เหมือนกันนะที่แม่นกจะมีพฤติกรรมแบบนี้ค่ะ
ใช่ใช่เป็นแค่บางคู่ค่ะบางคู่ก็รักลูกเลี้ยงลูกยันโตเลย
อ่า
แต่บางคู่เขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวสักพักหางเขาก็จะเริ่มขึ้น
ค่ะ อ่าเดี๋ยวขึ้นแล้วสวยเลยใช่ไหมลูกเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะสีสวย
เดี๋ยวโตกว่านี้นะจะสวยนะ
ใช่เพราะหัวเขาสวยสีดำมาเลย
ค่ะ ค่ะราคาเท่าไหร่นะ
อันนี้เหรออันนี้เอาไป350พอ
ค่ะ
ถ้าซื้อตอนนี้นะ
อ่า
ถ้ามาซื้อตอนขนแบบนี้เอาไป350
อ๋อแต่ว่าถ้าสวย
ใช่แล้วสวยแล้วหนูขึ้นตัว500ค่ะ
แล้ว อ่าค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟขอบตากับไม่ขอบตาปนกันนะ
ค่ะขอบกับไม่ขอบรวม
ขอบตาจะเป็นสีลูติโน่แล้วก็มี
ค่ะ
double O ลูติโน่
ค่ะ
จะเป็นตัวหัวครอบสวยมากตัวนั้นถ้ามาจากช่องโอลิปามให้ตัวละ 2,500ตัวเมียเคยให้ลูกมาแล้ว1ข้อแต่ว่าข้อเสียคือบอกก่อนก็คือจับคู่ยากค่ะกว่าจะจับคู่หาตัวผู้ที่มันข่มเขาได้ยอมเขาได้หรืออะไรเงี้ยคือมันจะยากเพราะปาล์มลองหลายตัวแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
2-3 ตัวเพิ่งจะได้ตัวที่3ตัวสุดท้ายแล้วได้ลูกมาคอกเดียว
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ถ้าตัวอื่นถ้า double O เอ้ย double ด้านหลังเป็นสีธรรมดาตัวละ800ค่ะ
ค่ะ
เลือกขอบตา500เหมือนเดิม
มีหลายสีหลายราคานะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวของก็มาลงอีกลูกค้าพรุ่งนี้ของเราจะมาลง
อ่า ค่ะ อ๋อใช่ปาล์มเคยบอกว่าวันอาทิตย์อะของปาล์มอาจจะมาลงกันเยอะ
ใช่ค่ะ ใช่จ้ะ
ค่ะก็เดี๋ยวก็มีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ใช่มีนกเข้ามาตลอด
ค่ะ
อันนี้เป็นฟิน7สีค่ะแต่ว่าอายุยังน้อยสียังมาไม่ค่อยเต็ม
ค่ะยังเด็ก
ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นนกสายประกวดนะพ่อแม่เป็นถ้าทันช่องพี่โอลีตอนมาถ่ายปามแรกๆจะเห็นฟินสีเหลืองหน้าแดง
ค่ะ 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 อ่า
ที่ได้ถ้วยที่2มาเนี่ยลูกเขา
ค่ะ
แต่ว่าปาล์มคัดออกเพราะว่าโครงสร้างเขาเล็ก แค่นั้นเลยค่ะตัวละ 500
อ๋อ ค่ะ อ๋อตัวละ500
ใช่
ค่ะพ่อแม่เขาสายประกวด
ใช่พ่อแม่เป็นสายประกวด
ค่ะได้รางวัลด้วยแหละ
เดี๋ยวมาอีกพรุ่งนี้อาจจะมาสายธรรมดาอาจจะมา
อ่า ค่ะ
ขายตัว500เท่ากัน
อ่า ก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้วันนี้มีน้อยนะแต่เดี๋ยวก็มีเข้ามา
ใช่ค่ะ ใช่ อันนี้เป็น forpus สี pied ค่ะ มี pied blue pied green
ค่ะ
มีพาสเทลถ้าสี
ค่ะ
pied blue pied green ปาล์มให้ตัวละ1,000ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามาจากช่องโอลีให้คู่ละ 1,500ค่ะต้องแจ้งปาล์มนิดนึงว่ามาจากช่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวปาล์มลดให้
ค่ะ
จะเป็นราคาพิเศษอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนหน้าร้านนะ
ค่ะ
แล้วก็สีธรรมดาปาล์มคิดตัวละ500คู่ละ900
ค่ะ โตพร้อมทำไหมคะ
พร้อมทำหมดเลย เป็นนกเป็นพ่อแม่มาแล้ว
อ๋อเป็นพ่อแม่มาแล้วพร้อมทำ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel ค่ะ สีเหลืองตาแดงลูติโน่
ค่ะ
ตัวนี้เป็นนกรุ่นโตจากลูกป้อนค่ะ ยังไม่อ้วนมากเดี๋ยวต้องรอ
ค่ะ โอ้หลับค่ะ
ใช่ ต้องหัดแทะสักนิดนึง แต่ว่ากินอาหารเม็ดได้แทบ
อ่า
100% แล้วเพราะไม่ยอมให้ป้อนละ
ค่ะเอาไม่ยอมป้อน
อันนี้ขายอยู่ตัวละ1,000จ้ะ
ค่ะจะกินเองแล้ว
ใช่ กินเองแล้ว
หลับหลับค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel เหมือนกันค่ะ สีมุก
ค่ะสีมุก
ตัวละ 1,000เหมือนกันนะ แต่อันนี้จะอายุพร้อมทำกว่าค่ะ ตัวผู้
อ๋อโตกว่า
ใช่
เป็นเพศผู้
ใช่ค่ะ อายุน่าจะประมาณ8
ค่ะ
เดือนได้แล้ว
อ่า ก็อยู่ที่ราคาอยู่ที่สีนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสีขาวโตพร้อมทำอย่างนี้ราคาเท่าไหร่ตอนนี้
สีขาวเหรอ ฟาร์มขาย1,200สีขาว
ค่ะ ก็ประมาณ1,200นะค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel สีดำค่ะ
ค่ะ
ถ้าอันนี้ก็ขายอยู่ตัวละ1,000เหมือนกัน แต่ว่าอายุเขาได้มากกว่า จะประมาณเกือบ1 ปีแล้ว
ค่ะ <laughs> อ่าค่ะผู้เมีย
อันนี้ผู้เมีย ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวเมีย
ค่ะ อ๋อจะเข้าหาเหรอลูกคะ
<laughs>
อ๋อ <laughs> ราคาเท่าไหร่นะ
เอา ตัวละ1,000
ตัวละ 1,000ค่ะ <laughs> โอ้โอ้
ใช่จ้ะ
<laughs> อ่า
อันนี้เป็น ringneck ค่ะ อายุ นกปีนี้เกือบ8 เดือนได้แล้วแหละมั้งตัวนี้
ค่ะ
อันนี้เพศผู้ค่ะ
ค่ะ
ยังเข้าหาคนอยู่เลยไม่กลัวคนเลยตัวเนี้ย
อ่าอ้าวมาเลยตอนเนี้ย <laughs> เต็มเลย
อันนี้ 6,500
6,500
ใช่ค่ะ ต่อรองได้นิดหน่อยจ้ะ
ค่ะ อ่าค่ะ
สี green wing นะ
อ่า มีเยอะไหมถ้าตอนนี้เหลือกี่ตัวนะคะ
เหลือ 3ตัวค่ะ
ค่ะสีเดียวกัน
เหลือใช่ค่ะ เหลือเมีย2ผู้1ค่ะตอนเนี้ย
อ่าค่ะ
เอ้ย
<laughs> เต็มเลย
อันนี้เป็น green cheek สี normal ฟาร์มขายอยู่ตัวละ1,500ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้น่าจะตัวเมีย
ค่ะ แต่ยังไม่ได้เช็คเพศใช่ไหม
ยังไม่ได้เช็คค่ะ แต่ว่าจับตะเกียบพอจะรู้อยู่
อ๋อ
แต่มันไม่ชัวร์นะ ถ้าทางที่ดีก็เช็คเพศ
ค่ะ
เพิ่มเงินอีก300 บาท
ค่ะร้านปาล์มก็รับเช็คเพศเหมือนกัน
รับเหมือนกันค่ะ ได้ผลไม่เกิน1
ค่ะ
อาทิตย์จ้ะ
อ่า
ตัวละ 300
ค่ะรับเช็คเพศ รับซื้อไข่ไหม
ไม่ได้รับจ้ะ
ไม่ได้รับใช่ไหมแต่ว่าลูกนกซื้อไหมคะรับไหม
ใช่ค่ะ รับเป็นตัว นกรับหมดเลย
อ๋อนกรับนะ
ลูกนกรับ ลูกป้อนรับค่ะ นกรุ่นนกโตรับหมดเลย
ค่ะ
ส่งรูปมาในไลน์ปาล์มก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นอิเล็กตัสเพศผู้ค่ะอายุเกือบ 2 ปี
ค่ะ เกือบ2 ปี
อันนี้แนะนำคือเอาไปทำพันธุ์ไม่แนะนำเอาไปเลี้ยงเชื่องเพราะว่าค่อนข้างดุบอกก่อนเลยว่าเอาไปแล้วมันจะดุอะไรเงี้ยคือดุค่ะตัวนี้ดุทำพันธุ์ได้ดีถ้านกนิสัยแบบนี้นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ เหมาะกับการทำพันธุ์
ใช่ค่ะเอาไปทำพันธุ์ได้เลยถ้า
ค่ะ
เลี้ยงรอสักปีหนึ่งกำลังดี
อ่า ราคาเท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้ตัวละ
ค่ะ
12,000แพงกว่าลูกป้อนนิดหน่อย
เพศเมียไม่มีเลย
เมียยังไม่เข้าจ้ะ
อ๋อ แต่ก็มีใช่ไหมี
ม คนจะมาส่งอยู่
อ๋อ เป็นลูกป้อนหรือว่านกโต
นกโต
นกโต ถ้าเพศเมียราคาประมาณเท่าไหร่
แต่ว่า ถ้าเมียพร้อมทำปาล์มขายอยู่ 15,000ค่ะแต่ว่าต่อรองได้อาจจะหล่นลงมาอีกอะปาล์มต้องดูนกอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ่า ค่ะ ราคาก็จะมีการปรับขึ้นปรับลงกันนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นซันเพศผู้ค่ะ
ค่ะ
นกป้อนเสริมอายุไม่เกิน 3-4 เดือน
ค่ะ ป้อนเสริม
ใช่อันนี้ปาล์มขายอยู่ตัวละ 4,000 ผู้หมดเลยค่ะเมียโดนแยกหมดแล้วหมดแล้วด้วย
โอ้
ตอนนี้เมียหมด
เพศเมียนี่หากันเยอะมากเลยนะ
ใช่หายากค่ะพอลงคลิปปุ๊บถ้ามีตัวเมียปาล์มโดนหมดโดนแยกไปหมดเลย
ค่ะ <laughs> อ่า ค่ะ เพศผู้ก็จะเยอะกว่าเพศเมียนะ
ใช่ค่ะยิ่งเป็นนกรุ่นยิ่งเยอะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แล้วราคาต่างกันเยอะไหมตอนนี้เพศผู้กับเพศเมียไซส์เนี้ย
ไซส์นี้ปาล์มขายเมียอยู่ 4,500 ค่ะตัวผู้
ค่ะ
4,000
ค่ะอ๋อต่างกันนิดหน่อยนะ
ใช่ค่ะต่างกัน500
ค่ะ แต่เพศเมียก็หายากเหลือเกิน
ใช่ยากมากค่ะ
จ้ะ <laughs>
อันนี้เป็น sun conure พร้อมทำค่ะผู้เมีย
พร้อมทำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อายุประมาณ2 ปีบวก ท่านนี้ขายอยู่คู่ละ 12,500 ค่ะพร้อมใบตรวจเพศ
12,500นะ พร้อมทำ
ใช่จ้ะ
พร้อมใบเช็คเพศนะ
ใช่ค่ะถ้าตัวผู้เขาจะแดง
ค่ะ อ่า
ป้อนเสริมป้อนได้เล่นได้ค่ะคู่นี้
ถ้าเป็นคู่พร้อมทำอย่างนี้ทางร้านมีเยอะไหมคะ
มีอยู่2 คู่ค่ะตอนนี้
อ๋อมี2คู่นะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็น sun เพศเมียค่ะอายุ2 ปีบวกเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าขายแยกตัวเดียวปาล์มขายอยู่ตัว 7,000 ค่ะ
ค่ะ เป็นเพศเมีย
ใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อยังกินอาหารลูกป้อนเหรอ
พร้อมใบเช็คเพศ ใช่ปาล์มชอบเหลือแล้วมาป้อนเขา
อ๋อ เขาก็ยังจะขอกินอยู่นะ
เขาขอกินแล้วก็เนี่ยเวลาถือสลิงเขาเดินตามเลยพวกเนี้ย
อ๋อ ค่ะ ไหนหันหน้ามาหน่อย เนี่ยค่ะ เป็นเพศเมียนะ
ใช่ค่ะเพศเมียตัวใหญ่ตัวนี้
ค่ะ อายุเท่าไหร่นะ
2 ปีขึ้น
อ๋อ พร้อมทำแล้วนะ
ใช่พร้อมทำแล้ว
ค่ะ ไม่มีคู่เหรอ
ไม่มีปาล์มยังไม่ได้เอาคู่ใส่ส่วนมากลูกค้าเขาจะมาแยกตัวผู้ไปไม่ถูกใจเขาปาล์มก็เลยให้เลือกเองเลย
อ๋อ ค่ะ
อันนี้เป็นตัวผู้ค่ะเป็น sun พร้อมทำเพศผู้
ค่ะ
แต่ตัวนี้อายุจะประมาณปีกว่าเกือบ2 ปีผัดเขียวยังไม่หมด
อ่า ค่ะ
ตัวนี้ตัวผู้ตอนนี้ปาล์มขายอยู่ 6,500 ค่ะ
6,500นะ
ใช่
ค่ะ ก็ยังพอมีเข้ามาเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะซันโตยังพอมีเข้ามาค่ะเป็นคู่แต่ส่วนมากพอมีปุ๊บลูกค้าก็เอาไปเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพราะเหมือนเขามาจองกันไว้ก่อนเงี้ย
ค่ะ
เห็นถูกใจเขาก็เอา ร้านปาล์มจะเปิดเวลา8 โมงถึง5 โมงเย็น
ค่ะ
ประมาณนี้บางทีก็ 6 โมงลองโทรมานัดกันก่อนถ้าอยากมาช้าโทรนัดปาล์มได้
ค่ะ อ่า ค่ะเปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุด
ค่ะอยู่ซอย9
อยู่ซอย9สุดซอยเลยใช่จ้ะ
ท้ายซอยเลยนะ ค่ะก็จะมีทั้งนก
ใช่
อาหาร อุปกรณ์การเลี้ยงการเล่น
ใช่ค่ะแล้วก็มี
สามารถโทรสอบถามได้
ใช่มีอาหารหมาตอนนี้มีอาหารหมาอาหารแมวเข้ามาใหม่
ค่ะมีของหมากับแมวเข้ามาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็ส่งต่างจังหวัดได้เหมือนกัน
ส่งได้บอกปาล์มได้เลยอยากได้ของเล่นแบบไหนอยากได้อะไรแจ้งปาล์มได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เราสามารถติดตามได้ที่เพจหรือ Facebook ไหมคะ
ใช่ค่ะ มี Facebook ชื่อ Chanida Selarit ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อันนั้นปาล์มจะลงบ่อยเพราะว่านกบ้านสวนตอนนี้เข้าไปอัปเดตไม่ได้ลืมรหัส
อ๋อก็จะใช้เป็นFacebook
Facebook ชื่อ Chanida Selarit ภาษาอังกฤษค่ะ
ค่ะ ค่ะ